ในส่วนของ TSC นะคะ ให้เข้ามาที่เว็บไซต์ของ TSC ค่ะ จากนั้นเลือกไปที่ Support and Download ที่เมนูด้านบนก็จะมาเจอกับด้านนี้ค่ะ จากนั้นติ๊กถูกที่คำว่า Driver และคำว่า Labeling Software ค่ะ เมื่อกดคำว่า Submit ก็จะเจอไฟล์ที่เราจะต้องดาวน์โหลดค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง ไฟล์ ตัวแรกก็คือ Driver ให้เราดาวน์โหลดตัวที่เขียนว่า Windows Driver ที่ไม่มีอะไรต่อท้ายค่ะ ในไฟล์นี้สามารถกดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งไฟล์ที่เราจะต้องดาวน์โหลดก็คือ Labeling Software ค่ะ หลังจากกดคำว่าดาวน์โหลดเข้ามาแล้ว จะเจอกับหน้าที่ให้เรากรอกข้อมูลชื่อ ชื่อบริษัท และอีเมลของเราค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เราเลื่อนลงมาที่ด้านล่าง ติ๊กที่คำว่า I'm not a robot จากนั้นกด Submit ได้เลยค่ะ เมื่อเรากดคำว่า Submit ไฟล์สำหรับติดตั้งจะถูกส่งมายังอีเมลที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่ค่ะ สามารถกดลิงก์ภายในอีเมลเพื่อดาวน์โหลดไฟล์สำหรับติดตั้งได้เลยค่ะ